พามาเบิ่งอาณาจักรค่ะ ไถที่ไว้แต่เนิ่นๆ ค่ะ ที่เราติดกำแพงเลยนะคะ อันนี้ที่เราปลูกพวกต้นหอม กระเทียม เห็นไหม มันกำลังป่งน้อยๆ อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนนะคะ วันนี้ปุ้ยพาท่านผู้ชมนะคะ มาเบิ่งอาณาจักรของปุ้ย นี่ อันนี้ผักชีเด็ดใบกินแล้วเหลือแต่ราก จะลองเอามาฝังดู มันจะแตกยอดให้กินบ่นะคะ อันนี้สะระแหน่ อันนี้แหละพี่น้อง ซื้อยามใดฝรั่งจ่มให้ยามนั้นนะคะ ถ้าใครติดตามปุ้ยดนนะคะ จะรู้ว่าสามีปุ้ยบ่มักให้ซื้อเมล็ดผักค่ะ เพิ่นว่ามักซื้อแต่แนวไร้สาระ อันนี้ล็อตใหม่ <laughs> ล็อตใหม่นะคะ ก็มี นี่ ได้บักแตงมาพร้อมเด้ มื้อนี้นี่จะมาหาหว่านผักกาดเขียวปลี ผักชีลาวนี่ยังไม่หว่านหรอก คิดว่ามันน่าจะไม่ใช่อากาศ แต่ผักกาดรูปหัวใจนี่ เป็นตาหว่านไว้อยู่นะคะ ผักสลัด อันนี้จะเป็นแรดิชหลากสี พวกหัวไชเท้าจะลองหว่านทิ้งไว้ดู หน่อไม้ฝรั่ง พวกถั่วลันเตา จะมาหาดูว่ามีผักอะไรที่เป็นตาหว่านได้บ้าง ซื้อยามใดเขาก็จ่มอยู่เมล็ดผักมีหลายค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะปลูกอะไร ก็จะมาลองหาหว่าน อันนี้น่าจะเป็นพวกกวางตุ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ สมัยก่อนตอนที่มาสเปนใหม่ๆ อ่ะ เพราะว่ามาอยู่นี่รอบที่สองนี่น่าจะอยู่ได้เกือบ 10 ปีมั้งปุ้ยว่า เอาจั่งซี้ซะ อันเนื้อเรื่องของเฮาสิตั้งชื่อว่า มาอยู่สเปนเกือบ 10 ปีได้กลับไทยแค่ครั้งเดียว <laughs> เพราะเราก็จำไม่ได้นะคะว่า นานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้กลับเมืองไทยอะ รู้แต่ว่าตอนนี้คืออยู่ไปอยู่มานี่ก็ได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ปีที่แล้วค่ะ ตอนต้นๆ ปีก็ได้มา 10 ปี แล้วก็ได้ Resident 10 ปีนะคะ ตอนต้นๆ ปีคือกัน ว้าย เมล็ดหลายอย่างมันเหี่ยแตกใส่กัน นี่น่าจะเป็นเมล็ดดอกแค มันเอามาเป็นจะ 10 ปีแล้วไง ท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันจะงอกไหม แต่ว่าไอ้เม็ดอันเนี้ยปุ้ยว่ามันน่าจะงอก จะหว่าน มาเด้อ มาช่วยทำเวียก ท่านผู้ชมก็ดูบรรยากาศรอบๆ ชมวิวไป ที่จะพาท่านผู้ชมถางหญ้า นี่ ตรงนี้นี่จะถางหญ้า ก่อนจะทำงานก็มาเม้าท์มอยกับ FC ก่อนแป๊บหนึ่ง วันไหนถ้าแบบไม่ฝนตก มีแสงบรรยากาศดีๆ เราก็มาปลูกผัก มาหว่านถิ่มไว้ ถ้าอากาศมันใช่มันจะงอกเองค่ะ อันนี้ผักชี ผักชีนี่ปลูกง่ายมาก แต่เราต้องปลูกนะคะ ก่อนหนาวมันถึงจะมีกินตลอด ทุกๆ ปีอะ จริงๆ ตามสวนอะ จะมีงอกนะคะ จะมีกินตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังมีกินอยู่ แต่ว่ามันอยู่สวนเก่าอยู่ในกระถาง อันนี้เรามาหว่านในสวนใหม่ บอกแล้วมันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดนะคะ เนี่ย พวกผักต่างๆ เราก็จะไว้ให้มันมีดอกเพื่ออะไรล่ะ มีดอก พอมันร่วงกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ พออากาศมันได้ที่มันก็จะงอกเอง นี่ผักชีก็คือกัน เฮาก็มากบๆ ถมๆ ถิ่มไว้ เวลาที่อากาศมันได้นะคะ เดี๋ยวมันก็งอกเองมันแหละ ข้างๆ นี่เป็นอันหัวหอม ปุ้ยยังไม่ทันได้ไปหาหัวหอมใหญ่มาปลูกเลยพี่น้อง จะได้กินดอก เห็นไหม แค่นี้เอง พวกวัชพืชนี่ก็กองไว้อย่างนี้แหละ จริงๆ อะ มันก็จืดแล้วล่ะ แต่ยังว่าถ้าปลูกครั้งแรก แล้วก็รดน้ำมันหน่อยละกัน